ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมามาดูไม้ที่ผมทำไว้นะครับ แล้วก็กระถางนะครับ ต้นนี้จะเป็นกระถางทำจากกางเกงยีนนะครับ ปลูกด้วยต้นม่วงเจริญนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นกระถางจากทำจากเศษผ้าเก่าแล้วก็ถุงมือเก่านะครับ ชวนชมไม้สีนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ เป็นกระถางเถาวัลย์นะครับ ปลูกด้วยต้นโพนะครับ อันนี้จะเป็นผู้จอมพลนะครับ ปลูกในกระถางลอยนะครับ แล้วก็แคนตัสนะครับ น้ำตกจำลองครับผม แล้วก็บอนไซมะขามครับ ในกระถางพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วก็มะขามครับ บอนไซมะขามในกระถางลอย น้ำตกจำลองอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะมีเลี้ยงปลานะครับ ก็เป็นมุมต้นไม้สวยๆอีกที่หนึ่งนะครับ จักรยาน แล้วก็บอนไซมะขามครับ ในกระถางลอยเหมือนกันครับ เพิ่งเข้าลวดเสร็จนะครับ แล้วก็บอนไซม่วงเจริญครับ บนกระถางพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แคนตัสครับ แล้วก็บอนไซต้นกลางนะครับ พันรากเกาะตุ๊กตานะครับ ครับ บอนไซโพนะครับ ต้นนี้จะเป็นโพแดงนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นโพขาวโพขี้นกนะครับ ต้นไทรครับ ไทรเกาหลีหรือว่าไทรไทเกอร์นะครับ รากโยงๆนะครับ ดึงรากออกมาจากด้านในนะครับ ไม่ให้รากเข้าไปพันกันนะครับ จัดรากให้เขาสวยๆครับ บอนไซมะขามแนวป่านะครับ อายุ สิบสี่ ปี ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นนะครับ ชวนชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับ นี่ก็จะเป็นกระถางเถาวัลย์อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นบอนไซ เอ่อเชอรี่แคะนะครับ บอนไซมะขามกึ่งตกกระถางนะครับ ต้นโพครับ โมกครับผม แล้วก็หางนกยูง ต้นโพครับ โพลีลา ครับ ต้นโพอีกต้นหนึ่งนะครับ กำลังขึ้นทรงอยู่นะครับ ก็จะได้ กิ่งหนึ่งแล้วนะครับ กิ่งหนึ่ง กิ่งสอง กิ่งสามนะครับ แล้วก็ กิ่งสี่ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้จะเป็น ยอดเขาขึ้นมา เดี๋ยว ขอให้ตรงนี้แตกนะครับ จะได้เป็น กิ่งหน้านะครับ เฟื่องฟ้านะครับ แล้วก็บอนไซโพ ต้นกลางครับ มะม่วง มะเดื่อ เชอรี่แคะ ต้นนี้ก็จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ทรงเอ็นชาย กระถางลอย เข็มในกระถางลอยครับ มะขามนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะขามนะครับ มะขามทุก นี่ก็มะขามนะครับ ต้นนี้กำลังติดดอกด้วยนะครับ กำลังออกดอก ขอให้ติดลูกนะครับ มะขามนะครับ อันนี้จะเป็นมะขามเหมือนกันนะครับ ทรงสวยๆครับ มะขามลีลาครับ ต้นนี้ก็จะเป็นโพนะครับ บอนไซเข็มครับ กำลังติดดอกเลยนะครับ ต้นนี้เป็นหม่อนนะครับ มะยมครับผม อันนี้ก็จะเป็น องุ่นแล้วก็มะเฟืองนะครับ มะเฟืองติดดอกเยอะเลยครับ ต้นนี้ก็จะเป็น ต้นแคนานะครับ แคนา ครับผมก็ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามากดถูกใจกดซับสไครบ์ให้นะครับ ขอบคุณครับผม